อุ๊ย ส้มนี่ โอ้ น่ากินจังเลย ขอกินหน่อยดีกว่า อืม กินแล้วนะคะ เอ๊ะ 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 เผ็ดแล้วค่ะ ไม่น่ากินส้มเลย สวยแล้วล่ะ สวยแล้ว ทำยังไงดีเนี่ยโหเราจะทำยังไงดีเนี่ยโหยมีที่หนีแล้วทำไงดีทำไงดี เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อุ๊ยอะไรน่ะมันคืออะไรกันน่ะ ฮะ มีดหั่นผลไม้เหรอมันเอาไว้ทำอะไรอะ ฮะไหนลองใส่ที่เอวดู เอาเฮ้ยมันเป็นเข็มขัดเฉยเป็นอย่างนี้ได้ไงเนี่ยเอ้ยเอ้ยคุณส้มเกิดอะไรขึ้น เอาเฮ้ย อยู่ส้มก็กลายเป็นแม่กุญแจเอ้ยทำไงอะทำไงอ่ะกินได้ไหมกินก็ไม่ได้อ่ะเอาไว้ทำอะไรอ่ะ มีช่องด้วยอ่ะหรือว่าหรือว่าโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยทำยังไงดีอย่างนี้ต้องสู้มาแล้วแหละต้องหาวิธีจัดการแล้วเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเออแม่กุญแจ แม่กุญแจนี่มันสามารถทำอะไรบางอย่างเข็มขัดได้หรือว่า ใช่แล้ว ไม่ใช้ก็ต้องใช้แล้ววะ เอาเลยเอาเลยใช้มาแล้วนะเอาแล้วนะขอให้เป็นอย่างที่คิดเถอะ เฮ้ยมาเลยเว้ยเอ้ยลูกส้มมาเลยโหเป็นลูกมาเลยโอ้โหเอาแล้วนะเฮ้ยย่า
Lock on!
ยังไงไงต่อวะเนี่ย ทำไงต่อล่ะ หันปะหันมันเลยหันเลย
オレンジアームズ
เฮ้ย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 ส้มเข้ามาเลยเฮ้ยติดต่อเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะโอ้
花道オンステージ。
เฮ้ยเฮ้ยชุดเปลี่ยนชุดได้ด้วยเฮ้ยเป็นส้มเฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยเออเกิดอะไรขึ้นแล้ว มาแล้วเฮ้ยยายายาเออรับทันด้วยอ่ะเฮ้ยคิดจะต่อยฉันเหรอนี่แน่ โอ้ นี่คือพลังของเราเนี่ยทำได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยกำลังนี่มาจากไหนกัน อ้าอ้าอ้าปล่อยฉันนะอ้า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  อ้า อ้าอ้าเราไม่ดาบเฮ้ยเราไม่ดาบ หยิบดาบขึ้นมาเฮ้ยยังมีดาบอยู่ฟันมันเลยฟัน เฮ้ยอุ้ยมีดาบคู่เลยเป็นดาบคู่นี่เองคราวนี้แหละมามาสิเฮ้ยเข้ามาเลยมาแล้วนี่แน่เป็นไงล่ะบังอาจมาทำร้ายฉันดีนักฉันแค่หิวเท่านั้นเองต้องเจอแบบนี้แหละ อือ ย่า เดี๋ยวฟันให้เละเลยนี่แน่ เฮ้ยจะหนีไปไหนอ่ะ อย่าหนีสิ เฮ้ยเหมือนอันนี้จะเป็นปืนเลยอ่ะลองดูสิ เฮ้ยได้ว่ะ ยิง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 เลยยิงเลยอ่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยกระสุนหมด เฮ้ยเข้ามาอ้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 าเจ็บอกอ๋อ ดาบสองอันมันจะต่อได้เฮ้ยเฮ้ยมันต่อได้จริงว่ะเฮ้ยสุดยอดอ่ะ เฮ้ยย่าอืม อืมนี่นี่แน่ อย่างนี้เราจัดการได้แน่นอน เฮ้ย ฮะ เธอคือใครกันน่ะ
เธอแน่ใจเหรอว่าเธอจะสู้ต่อไป ต่อจากนี้ถ้าเธอสู้ต่อไป เธอจะถอยกลับไม่ได้อีก เธอแน่ใจเหรอว่าเธอจะสู้ต่อ
สู้ต่อไปสิเฮ้ย เฮ้ย ถ้าไม่สู้แล้วก็ฉันก็ปกป้องใครไม่ได้ละสิ ฮะ อะไรกันฮะหยิบออกทำไม ฮะ หยิบออกแล้วก็ยื่นให้เรา แล้วยังไงเฮ้ย เอาเอ้ยเฮ้ยทำไมเอ้าอยู่ก็แวบเอ้าเอ้า เอาชี้ชี้เอาชี้ไปไหนเอาชี้อาวุธอ๋อเฮ้ยมันใส่ได้นี่หว่าเฮ้ยได้ แบบนี้ใช่ปะ เฮ้ยเฮ้ยหายหายเอ้าไปไหนซะละเฮ้ยเฮ้ยปีศาจยังไม่ตายเออตอนนี้แหละใช้ท่าปีศาจจัดการมันเลยด้วยดาบที่เขาบอกนี่แหละ ย่า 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 โห นี่คือพลังของส้มนะเนี่ย อืม สุดยอดจริงๆที่ได้แปลงร่างนี่แหละการแปลงร่างของเรา เย้ เย้